ขอโอกาสหลวงพ่อยม หลวงพ่อเสือ และเพื่อนสาธมิกทุกรูปครับ ขอเจริญพรญาติโยมที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรมที่วัดทุ่งเขาในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด หลวงพ่อก็ได้ให้โอกาสอาตมาภาพได้ปรารภธรรมะกับญาติโยม เพื่อเป็นเครื่องระลึก เป็นเครื่องเตือนสติที่ในโอกาสที่เป็นวันพระวันธรรมสวนะจะได้มาฟังธรรมฟังข้อคิดเล็กๆน้อยๆญาติโยมก็ได้ทราบดีว่าอาตมาภาพเป็นพระที่มาจากสุราษฎร์ธานีตัวอาตมาภาพเองนั้นเนี่ยอยู่ที่สวนโมกนานาชาติ แต่ก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่วัดรัตนาราม แต่ตัวอาตมาเองพำนักโดยส่วนมากอยู่ที่สวนโมกนานาชาติ ที่ที่อาตมาไปอยู่นั้นน่ะเป็นที่ค่อนข้างจะกันดาร เป็นที่ที่เอาไว้สำหรับฝึกปฏิบัติ พระที่เป็นพระสายธรรมทูต อาตมาอยู่นี่เขาเรียกว่าพระอาสม อาสมธรรมทูต สำหรับที่ไว้ให้พระฝรั่งอยู่ พระฝรั่งแล้วก็โยมที่เป็นฝรั่ง หลังจากออกคอร์สที่สวนโมกนานาชาติแล้วก็จะไปทดลองอยู่ที่นั่น ทดลองอยู่ ก็กุฏิอะไรก็ไม่ได้มีไฟคล้ายๆกับที่วัดทุ่งเขา แต่จะมีอาคารส่วนกลางที่เป็นเหมือนกับที่ไว้สำหรับเรียนหนังสือ จะมีห้องพักสำหรับให้พักสำหรับอ่านหนังสือ แล้วก็มีห้องสมุด มีห้องคอมพิวเตอร์ มีกัปปิยภูมิสำหรับเก็บพวกอาหาร แล้วก็มีห้องเก็บบริขาร ห้องเก็บเครื่องมือ มีห้องน้ำ แล้วก็มีไฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทุกคนที่อยู่ที่อาคารนั้นได้เนี่ยต้องอยู่เพื่ออ่านหนังสือแล้วก็จะกลับไปหลังจากประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่ม อาตมาเนี่ยเล่ามาย้อนไปเยอะ อาตมาจะเล่าเรื่องการอยู่ที่สวนโมกนานาชาติ มันเป็นโอกาสที่อาตมาได้เรียนรู้หลายๆอย่าง ช่วงที่ผ่านมานี่อาตมาได้มีโอกาส เรียกว่ามีโอกาสไม่สบาย ถ้าอาจารย์พุทธทาสนี่ท่านจะพูดเสมอว่าไม่สบายทุกที ฉลาดขึ้นทุกที เมื่อก่อนนี่อาตมาไม่ได้มองเห็นคล้อยตามไปเท่าไหร่ แต่หลังๆนี่เมื่ออายุมากขึ้น แล้วก็ได้บวชมานานขึ้น อาตมาเริ่มเข้าใจว่าการไม่ฉลาด ไอ้การไม่สบายทุกทีเนี่ยมันฉลาดขึ้นทุกทีจริงๆ ยังได้มีโอกาสปรารภให้หลวงพ่อยมฟัง ฟังข้อคิดต่างๆจากท่าน ตัว อาตมาเองนั้น เมื่อสักประมาณสักครึ่งเดือนที่ผ่านมาของเดือนที่แล้วนะก็คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อาตมาไม่สบาย ค่อนข้างหนักมาก ที่อาตมาจำได้แม่นก็คือเพราะว่าอาตมาเนี่ยจดบันทึกทุกวันเลย เป็นบันทึกประจำวัน ที่บอกว่าวันนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง อาตมาเลยจดบันทึกไว้ ไอตอนที่ไม่สบายวันวันแรกคือมาวันที่ สิบสาม อาตมาต้องไปสวดพระอภิธรรมที่สวนโมก มีพระที่สวนโมกมรณภาพ อาตมาก็เป็นหนึ่งในพระที่ต้องไปสวดพระอภิธรรม ระหว่างที่รอที่จะสวดพระอภิธรรมตอนหลังจากทำวัดเย็นเนี่ย อาตมารู้สึกเป็นไข้ เป็นไข้แบบตัวร้อน ส่งน้ำที่สวนโมกแล้วก็ไปที่กุฏิพระฝรั่ง แล้วก็ อยู่คุยสนทนาธรรม ก่อนที่จะลากลับมา อาตมารู้สึกเป็นไข้ ก็ ฉันพาราไปสองเม็ด พร้อมด้วยฟ้าทะลายโจรอีกสี่เม็ด เพื่อรู้ว่าเดี๋ยวต้องมาสวดพระอภิธรรมหลังจากที่ หลัง หลังจากทำวัดเย็น ก็ผ่านคืนนั้นไปได้ ตื่นมาเช้าวันต้องไปบิณฑบาต รู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว สุขไข้ไม่ได้ลดลง แล้วก็ รู้สึกปวดศีรษะรุนแรง หลังจากบิณฑบาตกลับมาเสร็จ ระหว่างที่รอฉันตอนแปดโมงครึ่งเนี่ย อาตมาขึ้นไปพัก รู้สึกแบบนอนไม่ได้ แล้วก็ตอน ลงมาฉันบิณฑบาตก็ฉันไม่ได้อีก ขมปากไปหมดเลย ขมปาก แต่อาตมาก็ ระหว่างนั้นก็ได้ได้เรียนรู้ไปด้วย มันตอนที่เราไม่สบายเนี่ย มันมีบางอย่างที่เรากินได้กินไม่ได้ อย่างเช่นพวกเนื้อพวกอะไรมันจะขม แต่มันจะมีผลไม้บางอย่าง เช่นว่าทุเรียนสับปะรดหรือกล้วยอะไรเงี้ย เราพอสามารถจะกินได้ ผักอะไรเราเคี้ยวยาก ปลาที่เคยว่ามันมีเนื้ออะไรอร่อย ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นขม แกงนี้ขมทั้งปากเลย นี่เป็นก็เรียกว่าเป็นการศึกษา เห็นมันไม่สบายแล้วก็ได้ศึกษาไปด้วย แต่มาก็ รู้ว่าตัวเองต้องฉันข้าวไว้ได้ แล้วก็ต้องฉันฉันยา อาจารย์ที่อยู่ที่อยู่ด้วยท่านเป็นแพทย์สมุนไพร เป็นหมอที่ ทำยาทำอะไร เราไม่ได้เคยไปโรงพยาบาลกัน นอกไม่มีภาวะวิกฤตที่อยู่มาสักครั้งเดียวที่เราต้องไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการไข้เรากินยา โยมที่อุปถากอยู่ถามว่าทำไมป่วย ทำไมเราไม่ไปโรงพยาบาล อาตมาบอกว่า เราต้อง ขอเก็บไว้ดูก่อน เก็บไว้เป็นที่ศึกษาก่อน ยังไม่ไปง่ายๆ อย่างถ้าอาจารย์พุทธาท่านอยู่จริงๆ ท่านก็หลายครั้งท่านไม่ได้ไปโรงพยาบาล ท่านเอาไว้ศึกษาก่อน เอาไว้ดู เราเองอยู่ที่สวนโมกนานาชาติก็เหมือนกันบางครั้งเราไม่สบาย เราไม่ได้ไปโรงพยาบาลง่ายๆเราต้องเก็บไว้ศึกษาก่อนอย่างเช่นหลวงปู่ชาท่านอยู่ที่หนองป่าพงแรกๆท่านไม่สบายกันเป็นสิบห้าวันป่วยเป็นไข้มาลาเรียท่านต้มไอ้บอระเพ็ดแล้วก็ฉันกันไปงั้นแหละอยู่จนตัวเหลืองแต่ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลกันอยู่ ทำกรรมฐานบ้างทำอะไรบ้าง อาตมาก็ใช้ช่วงเวลาที่สางไข้ ใช้เวลา พิจารณามีการเดินจงกรมบ้างมีการนั่งสมาธิบ้าง พิจารณา อย่างที่หลวงพ่อเปิดเนี่ยคือพิจารณาพวกสติปัฏฐานสี่ พิจารณาการอาการสามสิบสอง ดูว่าในร่างกายเราเนี่ยมันมีอะไรแตกลูกออกมาดู ว่ามันมีอะไรอยู่บ้างเพื่อจะคลายความยึดถือความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ออกไป หรือว่าพิจารณาพวกอริยบัพพะคืออริยบทต่างๆเช่นยืนเดินนั่งนอนเพราะเราไม่สบายเราไม่สามารถที่จะ ทำกิจ กิจบางอย่างได้เราจะไม่สามารถจะนอนอย่างเดียวมันปวดหัวแต่เวลาลุกขึ้นมานั่งก็พิจารณาการนั่ง นั่งไม่ได้เราก็ออกไปเดินนิดหน่อยพิจารณาการการเดิน พิจารณายืนเดินนั่งนอนพิจารณาไปตลอด พิจารณาพวกอริยบทย่อย พิจารณาสติสัมปชัญญะในพวกที่ว่าเรา เรากินเราลิ้มเราทำ ขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะอะไรเงี้ยก็พิจารณาอยู่เนืองๆเพื่ออะไรเพื่อจะให้มีสติมากขึ้น ภาวะที่เราเป็นทุกข์ใจมากเนี่ยจิตมัน มันกระสับกระส่ายมันไม่มีสติ ช่วง คืนของวันที่สิบห้าหรือสิบหกเนี่ยอาตมาเนี่ยนอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานั่ง อาตมาก็รู้เลยต้องเตรียมที่นั่งเอาเบาะ ตีมีเตียงอาตมาจำวัดอยู่บนเตียงประมาณนี้อาตมาก็เอาเบาะมาวางอยู่ข้างเตียงแล้วก็หาเบาะนิ่มๆมาวางแล้วก็หาที่มารองหลังไม่สามารถจะนั่งตัวตรงได้ต้องนั่งเอียงๆแล้วก็เอาขวดน้ำดื่มขวดยาขวดยาดมอะไรมาวางไว้ข้างตัวจะได้เก็บไว้น้ำร้อนน้ำเย็นพร้อม ถังน้ำสำหรับที่จะเอาเช็ดตัวเพราะมันจะมีไข้เอามาวางไว้ ถังที่กระโถนที่จะใส่ปัสสาวะเอามาวางไว้เพราะว่ามันไม่สามารถจะลุกไปได้สะดวก มันเป็นโอกาสที่อาตมาได้ ได้ ตั้งสติช่วงที่สางไข้ตอนที่นั่งอยู่อาตมาก็ พิจารณาเห็นบางอย่าง ที่ เป็นประโยชน์มากอาตมาเห็นว่า กาย กับจิตเนี่ยมันแยกออกจากกัน แล้วก็สิ่งที่เราทำผิดพลาดมากคือ ความที่เราเข้าไปยึดถือในกายนี้มันมีมากจิตเนี่ยมันเข้าไปยึดถือ ยึดถือว่ากายนี้เป็นของมัน แล้วก็มันเลยทำไม่ถูกที่ ทำไม่ถูกจุด มันเมื่อมันไปยึดถือแล้วอ่ะมันก็เข้าไป ทำให้ จิตมันขาดสติไม่สบายใจ ไม่สบายใจปั๊บมันแทนที่มันจะทำตรงตามความเป็นจริงมันไม่ทำอย่างนั้น อย่างเช่นตัวเราร้อน สิ่งที่เราต้องทำตามความเป็นจริงคืออะไร ก็คือต้องไปหาผ้าชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดตัวเพื่อจะลดอุณหภูมิร่างกาย เมื่อเรา นั่งไม่ได้ เราก็นอน เมื่อเรานอนไม่ได้เราก็ต้องลุกขึ้นมานั่งเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อจะให้มัน หนีออกจากทุกข์แต่ โดยที่ใจเราอ่ะไม่เข้าไปยึดถือ เราทำตรงตามความเป็นจริง กายมันเป็นไงมันเปลี่ยนแปลงเช่นเราปวดหัวมากแน่นอนเราก็ไปหายาแก้ปวดมากินกินโดยที่ใจเราอ่ะไม่เข้าไปทุกข์เข้าไปยึดถือว่าไอ้กายนี้มันเป็นของเรา เมื่อจิตอ่ะมันได้เห็นตามความเป็นจริงว่าไอ้กายนี้ มันไม่ใช่ของเรา ไอ้กายนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ของเราเพียงแต่เราต้องทำให้ถูกต้องถ้ามันไม่สบายเราก็ต้องรักษารักษาไปตามเรื่องตามราว การเห็นอย่างนี้ก็เป็นการศึกษาเหมือนกันเป็นการศึกษา ว่าอ๋อที่แท้กายกับจิตมันแยกออกจากกันแล้วถ้าเราไปทำผิดที่เราไปทุกข์ใจมันก็เราไปทุกข์ฟรีๆเออเราก็ลองตั้งสติดูหน่อยว่าอ๋อที่แท้ควรจะต้องทำยังไง เปรียบถ้าอุปมาเนี่ยเห็นไหมว่า เราไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอ รักษาเราเนี่ย รักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าเราไม่สบายหมอสั่งยาเลยสั่งยาหรือว่าถ้าเราอ่อนเพลียมากหมอสั่งน้ำเกลือ สั่งให้มีการช่วยเหลือคนไข้ให้มีการเช็ดตัวที่คนไข้มีอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น หมอที่โรงพยาบาลทำอีกอย่างหนึ่งแล้วลองคิดถึงว่าตัวเราถ้าเราเป็นแม่หรือว่าแม่เรารักษาเรา ด้วยจิตใจที่มีความยึดมั่นถือมั่นมากเลยในลูกกลัวลูกจะเป็นอันตราย การทำนั้นน่ะโอเครักษาไปก็จริงแต่รักษาด้วยจิตใจที่ดิ้นรนกระวนกระวาย ถ้าเปรียบตัวเราเราจะรักษาตัวเราเองแบบหมอหรือเราจะรักษาตัวเองแบบแม่ นี่เป็นการตั้งคำถามแล้วก็ให้เราไปสอบสวนดูจิตใจเราว่าเราจะเอาแบบไหนเอาแบบที่แบบไม่ทุกข์หรือเอาแบบที่รักษาไปทุกข์ไป อันนี้เป็นที่ตั้งแห่งการศึกษา ในช่วงที่ไม่สบายมากๆอาตมาก็ถามตัวเอง ก็แวบหนึ่งในจิตใจนั้นคิดว่าเฮ้ยกูจะตายหรือเปล่าเนี่ย เป็นธรรมชาติ ที่มีคำถามนี้ขึ้นมา แล้วเวลาคิดว่ากูจะตายหรือเปล่า ก็จะ นำไปสู่คำถามอื่นอีกมากมายคือพร้อมพร้อมไหมที่จะตาย พร้อมไหมที่ว่าจะละไปเลยเดี๋ยวนี้เลย มันไม่ใช่แบบว่าจะต่อรองได้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้แต่ว่าหมายถึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พร้อมที่จะตายพร้อมที่จะละร่างกายนี้ไปเลยหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่อาตมาถามตัวเองตลอด อาตมาเนี่ยมี มี คติที่คอยสอนใจตัวเองอยู่ตลอดเลย อาตมาจะถามตัวเองว่าตัวเองจะอยู่ไปถึงอายุเท่าไหร่ ถ้าจะถ้าอาตมาจะอยู่ไปถึงอายุห้าสิบปี อาตมาจะอยู่ได้อีกแปดวันเท่านั้น แต่ถ้าอยู่ไปถึงห้าสิบเอ็ดปีก็จะต้องอยู่ได้อีกปีหนึ่งกับแปดวันแต่ถ้าจะอยู่ไปถึงห้าสิบห้าปีก็อยู่ถึงได้ห้าปีกับอีกแปดวัน เวลาตั้งคำถามอย่างนี้เราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยเวลาเรามีอยู่เท่าไหร่แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ลำดับความสำคัญแล้วว่าเป็นสิ่งที่ควรทำหรือเปล่า อาตมาสำรวจตัวเองเลยว่าตัวเองได้วางอะไรลงไปบ้างได้ทิ้งลงไปบ้างแล้วก็ได้ทำอะไรลงไปบ้างในฐานะที่เป็นพระ เอ่อเป็นคนที่ฝึกปฏิบัติ เป็น ที่ตั้งแห่งการศึกษาเหมือนกันเวลาเห็นไหมว่าเราควรจะได้มีเวลาพิจารณาว่า พิจารณาเพื่อเตือนสติว่าเวลาของเราแท้จริงมันเหลืออยู่เท่าไหร่แต่จริงๆเราไม่รู้หรอกเราอาจจะพรุ่งนี้มะรืนนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้จริงๆคือมันไม่มีเวลาที่เราจะได้คิด อันนี้ก็ประการหนึ่ง แล้วก็อาตมาก็ค่อยๆพยายามรักษาตัวเองค่อยๆพิจารณาพิจารณาว่าเจ้าต้องทำยังไงกับกายนี้ ไม่ใช่แค่เรามักจะ มักจะไปไกลเกินความเป็นจริงตอนการปฏิบัติธรรมอ่ะมันไม่ได้ไกลเกินความเป็นจริงขนาดนั้นเรามักจะ มุ่งไปที่การนั่งสมาธิการอะไรแต่จริงๆอ่ะการปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่กายที่ใจเราจริงๆเลย เราได้พิจารณาเห็นว่าตอนที่กายเราอ่ะมันกินอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็รู้สึกไปที่กายเราจริงๆแล้วเราก็รู้ด้วยว่าเรากินอะไรได้เราสามารถจะฉันอะไรได้เราพิจารณาเลือกที่จะฉัน เพื่ออะไรเพื่อจะบริหารร่างกายนี้มันอยู่ต่อไปได้ อันนี้คือปัญญาที่จะเห็นตามความเป็นจริงเลยไม่ใช่จะดื้อรั้นกินอย่างนู้นกินอย่างนี้เพราะว่ามันกินไม่ได้แต่ต้องพิจารณาเลยว่าจะกินยังไง พิจารณาเข้าไปลึกเลยว่าเห็นไหมว่าที่อยู่อาศัยหรือว่าแม้เครื่องนุ่งห่มของเราอะถ้ามันมีปัญหาร้อนไปบางไปหนาวอะไรเงี้ยเราต้องพิจารณาพิจารณาแล้วก็ใช้มันแม้กระทั่งพิจารณาอยู่ยา เห็นไหมที่ว่าพระพุทธองค์สอนให้พิจารณาปัจจัยสี่ จังหวะหนึ่งที่เราไปใช้จริงๆเราได้พิจารณาจริงๆเราก็จะเห็นจริงๆว่าอ๋อที่ท่านพูดเนี่ยมันเป็นการพิจารณาจริง แล้วการพิจารณาเข้าไปในร่างกายเหมือนมีสติสติปัฏฐานสูตรอย่างที่หลวงพ่อเปิดเมื่อเช้าเนี่ยพิจารณาเข้าไปในกายเราจริงๆว่ากายเรามันเป็นยังไง มันเป็นประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังเราก็แตกรูปออกมาแล้วก็พิจารณาว่าที่จริงมันมันประกอบอะไรมันมีหนังห่อหุ้มอยู่ เป็นที่สุดรอบเลยหนังหุ้มอยู่ข้างในกายนี้เรามีอะไรเราแตกรูปมาเพื่อจะ เพื่อจะให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นในกายเรา เพราะเหมือนกับเหมือนกับในพระสูตรเห็นไหมเหมือนกับ ไอ้คนฆ่าโคที่ฉลาดอะตัดโคออกมาเป็นชิ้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 นความเป็นโคนั้นน่ะมันไม่เหลืออยู่แล้วมีแต่แค่สัญญาที่ว่ามันเป็นเนื้อเป็นก้อนเนื้อเท่านั้น เราเองอ่ะก็ควรจะทำแล้วก็ควรจะเอาสิ่งที่เรียนรู้มาเนี่ยแหละมาใช้ใช้จริงๆใช้ประโยชน์จริง นี่ก็ประการหนึ่งแล้วก็อาตมาก็เดินทางมาร่วมสัมมนาเพราะว่ามันมีอาตมาต้องรีบรักษาตัวให้ให้อยู่ในสภาวะปกติแล้วต้องมาร่วมร่วม กิจกรรมกับพระกลุ่มคิลานธรรม ก็มาที่วัดญาณเวศกวันก่อนแล้วก็ก่อนที่จะเดินทางมาร่วมอบรมกับท่านเป้แล้วก็ถึงจะเดินทางมาที่นี่ แล้วก็หลังจากที่นี่ก็ยังต้องมีกิจต่อไปร่วมปฏิบัติธรรมที่สายใจธรรมเป็นเครือข่ายของวัดญาณเวศกวัน อาตมามีหลายๆเรื่องประกอบกันเลย อาตมาเนี่ยฟันปลอมอยู่ๆมันก็แตกขึ้นมาแบบกระทันหันระหว่างที่เคี้ยวข้าวเลยอาตมาก็ เคี้ยวข้าวปั๊บฟันแตกคาปากเลยก็ล้วงเอาฟันปลอมออกมาแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ห่อแล้วก็เคี้ยวข้าวต่อไป เห็นเลยว่าของที่คิดว่าจะแข็งแกร่งที่สุด มันถึงคราวที่มันแตกทำลายมันมันแตกลงเสียง่ายๆเลยแล้วก็มาที่นี่ปั๊บเราก็วันแรกที่มาถึงเราก็ติดต่อหมอฟันเลยที่โรงพยาบาลแหลมงอบโยมปุ๋ยก็พาไปกับท่านเปแล้วก็ซ่อมฟันปลอมกลับมาอีกวันหนึ่งเคี้ยวข้าวมื้อแรกเคี้ยวไม่กี่คำฟันปลอมที่ไปต่อไว้มันก็แตกแตกคาปากเหมือนกันโอ้โหคิดแบบ ความที่มันแตกทำลายเนี่ยมันอยู่กับเราแบบโดยที่ไม่ได้นัดหมายกับเราจริงๆเราคิดว่ามันจะอยู่ไปสักพักหนึ่งจนกว่าจะกลับถึงชัยยาแล้วถึงจะซ่อมมันได้แต่ไม่ ความที่มัน ความไม่เที่ยงเนี่ยมันมันมันประจักษ์แจ้งเลยว่ามันมันอยู่กับเราจริงๆเลย ไอ้ตอนที่มันไม่เกิดกับเราเราไม่เข้าใจแต่มันเกิดกับเราเนี่ยเราต้องทำใจอย่างมากที่จะไม่โกรธ ไม่น้อยใจ กับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มาก็เรียนรู้แล้วก็ได้เล่าให้หลวงพ่อฟังแล้วก็ได้ฟังเรื่องของท่าน ว่าหลวงพ่อทำยังไงเวลาหลวงพ่อเข้าสู่ภาวะวิกฤต หลวงพ่อก็หลวงพ่อก็เนี่ยบอกว่าหลวงพ่อไม่น้อยใจ ไม่น้อยใจไม่เสียใจ แต่ที่หลวงพ่อทำก็คือ ทำความรู้สึกตัว คือมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดทำความรู้สึกตัวแล้วก็หลวงพ่อบอกว่า ไม่ยึดว่าเป็นตัวเราของเรา ทำความรู้สึกตัวตลอด จนภาวะวิกฤตของหลวงพ่อมันแตกต่างจากภาวะวิกฤตของอาตมา คือหลวงพ่อพร้อมที่จะไปตลอดเวลา แต่ตอนเท่านั้นท่านเล่าให้ฟังท่านก็ตื่นมาตอนตีสามท่านก็นั่งดูน้ำลายอะไรที่มันไหลยืดออกมาท่านก็ดูลมหายใจ หลวงพ่อจะดูลมหายใจตลอด ถึงแล้วก็ท่านก็บอกว่าไอ้ตอนนั้นท่านไม่ได้คิดอะไร ท่านไม่ได้คิดว่าท่านจะต้องไปนิพพานหรือว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องไปสวรรค์หรือไปอะไรท่านแค่อยากจะดูสภาวะที่อยู่ตรงหน้าจริงภาวะที่มันแตกโพละไปกับลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออก อาตมาเนี่ยได้ ได้แบบว่าโอ้ ได้ศึกษาได้ศึกษาเราไม่สบายก็ได้ศึกษาในสิ่งที่ สิ่งที่มันอยู่กับตัวเราไปจริงๆนะ ทีนี้ก็เนี่ยได้ศึกษาเหมือนเราได้ฟังปากจากปากหลวงพ่อเราได้ศึกษาของเราด้วยเนี่ยเป็นกายภายในนะกายภายนอกก็คือของคนอื่นน่ะมันก็ไม่ได้แตกต่างจากของเรา เนี่ยอย่างที่เราฟังสติปัฏฐานสูตรเราเห็นความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาของความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเห็นความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เห็นทั้งความเกิดขึ้นเห็นทั้งความเสื่อมไปเป็นธรรมดาของกายนี้ แล้วก็กายนี้มันเป็นที่ตั้งของญาณคือปัญญาคือความรู้ที่จะให้เราเห็นตามความเป็นจริง แล้วก็มันเป็นที่ตั้งของสติ ของสัมปชัญญะ กายนี้เป็นสักว่าที่ตั้งของสติสัมปชัญญะเพื่ออะไรเพื่อให้เราถอนความพอใจไม่พอใจถอนตัณหาถอนทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้อย่างที่เราได้ฟังไปเมื่อเช้า สติปัฏฐานสูตร ทางออกทางเดียวที่มันมีอยู่ก็คือ เนี่ยที่พระพุทธองค์พูดไว้ เอกายโนก็คือ สติปัฏฐานสูตรพิจารณากายในกาย พิจารณากายในกายเนี่ยเพื่อจะถอนความพอใจไม่พอใจ อย่างที่หลวงพ่อได้แนะนำไป มัน แค่นี้มันก็ยังไม่พอพิจารณากายในกายพิจารณาจิตพิจารณาเวทนาในเวทนาความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยได้พิจารณาพิจารณาสภาวะจิตของเราว่าตอนนี้จิตมันมีราคะไหมไม่มีราคะไหมจิตมันมีหลุดความหลุดพ้นไหมไม่มีความหลุดพ้นไหม แล้วก็พิจารณาธรรม พิจารณาธรรมที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงนี่แหละแล้วก็มันไม่ได้หนีไปที่ไหนไม่ได้พิจารณาที่ไหนพิจารณาที่กายที่ใจเรานี่เองการศึกษาการตั้งต้นของการศึกษาทั้งหมดก็คืออยู่ที่รูปนามขันธ์ห้าอยู่ที่กายใจเรานี่เองตอนที่เราไม่สบายเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ศึกษา เราต้องเริ่ม เริ่มแต่ตอนนี้ตอนที่เราไม่ได้เป็นอะไรเราดีๆอยู่เราก็ต้องเราต้องรู้แล้วก็เราพยายามไปศึกษาเพื่อจะ เพื่อจะเตรียมตัวเตรียมตัวการเกิด มีการตายเป็นธรรมดามันคู่กันอยู่แล้ว มีแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา แน่นอนเราหนีสภาวะนี้ไปไม่พ้น แล้วถ้าเราจะไปแบบไม่เตรียมตัวหรือว่าจะไปแบบเตรียมตัวดีกว่ากัน ก็ต้องมีการไปแบบเตรียมตัวเตรียมตัวแต่เนิ่นๆแล้วก็เราก็จะได้ไปอย่างที่ไม่ต้องห่วงอะไรเหมือนที่หลวงพ่อได้พูดถามว่าหลวงพ่อเป็นห่วงไหมหลวงพ่อไม่เป็นห่วงอะไรเลยแม้กระทั่ง จะไปตอนไหนก็คือไปได้พร้อมไม่ได้ห่วงว่าตัวเองจะต้องไปเกิดมันไม่มีภพภูมิไม่มีอะไรไม่มีสิ่งที่หลวงพ่ออยากจะไปไม่มีสิ่งที่หลวงพ่อเป็นห่วง ไม่ได้ห่วงว่าจะต้องไปไหนยังไงหลวงพ่อ เตรียมตัวทำมาดีพร้อมแล้วมันทำให้เราสอบสวนตัวเองว่าเราได้เตรียมตัวอย่างดีพร้อมหรือยังได้ทำสิ่งที่ตัวเองควรทำหรือยัง เนี่ยมันจะทำให้ทุกชีวิตของเรามีค่า มากขึ้นแล้วก็ได้ทำตามความตรง ตามความเป็นจริงมากขึ้นอาตมาเองก็เหมือนกันอีกแปดวันเท่านั้นนะถ้าจะอยู่ได้อีก ครบอายุห้าสิบปีแต่ต้องตายเนี่ยก็จะอยู่ได้อีกแปดวันโอ้ ก็เป็นแปดวันที่จะต้องทำให้ ดีที่สุดต้องพยายามต้องพยายามให้ดีที่สุดจะได้ไม่เสียชาติที่เกิดได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ได้พบพระพุทธศาสนา วันนี้ก็การแสดงธรรมก็ การปรารภธรรมะ ก็สมควรแก่เวลา ขอความสุขความเจริญมีแต่ญาติโยมเพื่อนผู้ร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านขอเจริญพร
สัพพีติโยวิวัชชันโต ความจันไรทางปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสสโต โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาเสริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคือ อายุวนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอายุโทปรโททิโร ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันโทปฏิภาณโท ให้วนาให้ปฏิภาณ สุขัสถาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุข สุขังโสอธิคัจฉติ ยอมได้ประสบสุข อายุทัตตวาพลั วนังสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลผู้ให้อายุพละวนะสุขะและปฏิภาณ ทีฆายุยัสสวะโหติยัตตายตุปปัจจติ ติ ปังเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆดังนี้แลภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ